ตอนเช้าๆอากาศสงบ อากาศกำลังเย็นสบาย อยู่ท่าปกตินั่งหลับตาทำสมาธิสิ ทำสมาธิ10 นาที อยู่ในท่าสบาย ท่าไหนสบายที่สุด นั่งนิ่งๆ หลับตาลงแล้วก็สำรวจกาย ว่าท่านี้ร่างกายเราอยู่ท่าไหนหลับตาระลึก สังเกตแต่หัวจดเท้า มืออยู่ยังไง เท้าอยู่ยังไง โครงกระดูกของเราอยู่ข้างในตั้งอยู่ท่าไหน ตัดกระแสความคิดถึงเรื่องอดีตเรื่องอนาคต เรื่องบ้านเรื่องงาน ตัดให้หมด ตัดแค่ชั่วคราวไม่ได้ตัดตลอด ทานแม้มากก็ไม่เสมอด้วยศีล ศีลแม้มากก็ไม่เสมอด้วยสมาธิ สมาธิ ก็มีสองระดับคือสมาธิโลกิยะสมาธิ สมาธิไม่พ้นโลก กับ โลกุตระสมาธิ สมาธิที่จะพ้นโลก สมาธิที่ไม่พ้นโลกก็คือ เอาจิตมาน้อม เพ่ง กสิณบ้าง เพ่งลมหายใจเข้าออก จนจิตสงบ เป็นสมาธิ ตั้งแต่ในระดับ หูได้ยินเสียงก็ เสียงเหล่านั้นก็รบกวนจิตไม่ได้ อันนี้เรียกว่าขั้นปฐมทุติยฌาน เสียงยังได้ยินปกติ ร่างกายก็รับรู้มีร่างกายปกติ แต่จิตตั้งอยู่ในลมหายใจเข้าออก จิตไม่ได้สนใจกับเสียง จิตยังตั้งมั่นอยู่กับลม เสียงรบกวนสมาธินั้นไม่ได้ อันนี้เป็นสมาธิระดับสอง ระดับหนึ่งนี่เสียงรบกวนได้ มีเสียงเจี๊ยวจ้าว ก็จะรู้สึก สมาธิไม่ตั้งมั่น เสียงบางอย่างมันก็ไม่เหมือนเสียงธรรมะ ถ้าเสียงธรรมะ แม้จะเป็นเสียงอยู่แต่จิตสงบได้ จิตก็ระลึกอยู่กับเสียงได้ น้อมตามเสียงได้ ไม่เกิดความรำคาญ แต่เกิดความรู้ความเข้าใจตามเสียงที่พูด พอจิตสงบเข้าไปอีกระดับหนึ่ง หูได้ยินเสียง เสียงรบกวนไม่ได้ สงบเข้าไปอีก เสียงเริ่มดับ ถ้ายังไม่เป็นไม่เป็นไรพูดให้ฟัง เสียงดับ ตัวเบา เห็นลมละเอียด ตัวจะเบาๆ เหมือนกับนุ่น อันนี้สมาธิระดับ3ตัวเบาเหมือนกับนุ่น เหมือนกับตัวไม่มีตัวนะ ตัวมันลอย เหมือนตัวลอยตัวหาย ตัวเบา แต่ลมเห็นลมละเอียด หูนี่ดับ แต่ฟังเสียงอาจารย์พูดนี้หูไม่ดับ แต่พูดเป็นเครื่องหมาย สำหรับบุคคลที่ไปฝึกเองอาจจะเจอสภาวะ ที่พูดให้ฟังก็จะได้เข้าใจว่าอ๋อนี่เป็นสมาธิระดับ3รู้อยู่แก่ลม กับความเบา ความปีติ ความสงบ แต่สมาธิระดับ4ลมหาย ความรู้สึกเบาหาย กายหาย ไม่มีอะไรเลย ดับหมด อาการนี้จะไม่รู้เรื่องหรอก จนกว่าจะถอนสมาธิออกมานู่นแหละ เอ๊ะ มันค่อยระลึกไปทีหลังว่า เอ๊ะ เมื่อกี้เรา หลับหรือเปล่า ว่าหลับก็ไม่ใช่ เหมือนไม่มีเลย เหมือนไม่มีสภาวะ หรือเป็นภวังค์ มันจะตั้งคำถาม ดูเวลา บางคนก็นั่ง ตอนหัวค่ำ พอไปดูเวลา โอ้ ตี 5เลย บางทีก็สว่างเลย เอ้า เผลอแป๊บเดียวมันสว่างแล้ว อันนี้สมาธิระดับ4นี่มันจะไม่รับรู้นะ อันนี้เป็นโลกิยะสมาธิ สมาธิที่ไม่พ้นโลก คนฝึกจนชำนาญแล้วจะเป็นเหตุปัจจัยให้ไปเกิดพรหมโลก แต่ยังไม่พ้นอบาย ไม่พ้นนรก แต่โลกุตระสมาธิ คืออะไร คือสมาธิที่เห็นไตรลักษณ์ เห็นความไม่เที่ยง น้อมดูกายพิจารณากาย จะทำสมาธิก็ น้อมว่า ทุกอย่างในโลกไม่มีอะไรจีรัง จิตเกาะเกี่ยวไปก็ไร้สาระ ทุกอย่างจะดับหมด คนเกิด มาก่อนหน้านั้นที่ได้ยินประวัติศาสตร์เขาก็ดับไปหมด คนปัจจุบันนี้ ที่ดับไปแล้วก็มีที่ยังอยู่ก็มี คนที่เกิดในอนาคตเกิดวันนี้เบื้องหน้าไม่ถึง100 ปีก็ดับ คนอีก100 ปีพันปีหมื่นปีก็เกิดมาแล้ว การเวลาผ่านไป100 ปีของเขาในการนั้นก็ดับ ทุกอย่างเป็นของดับเป็นของเกิดของดับ ความโกรธความโลภความหลงที่ไปเกาะเกี่ยวกับคนนั้นคนนี้มันก็ของดับ ไร้สาระ ตัวเรานี่ก็เหมือนกันโอปนยิโกน้อมตัวเรานี่ก็เหมือนกัน อันนี้จะเข้าสู่โลกุตระสมาธิ จิต อาศัยปัญญา อบรมจิตว่าไม่มีอะไรเที่ยงไม่มีอะไรแน่นอน หรือพิจารณาร่างกายว่าเป็นอสุภะเป็นของเน่าไร้สาระ อาจจะคิดถึงกำหนัดยินดีกับบุคคลใดบุคคลหนึ่งก็บอกว่าใจนี้เป็นของเน่าของไร้สาระ จะดับหมด อันนี้เป็นกระแสของจิตที่จะเข้าสู่โลกุตระ จิตเห็นแจ้ง แม้จะยังไม่สลัดในขณะนั้น การอบรมอย่างนี้บ่อยๆ จิตก็จะปฏิเสธการเกาะเกี่ยวสิ่งเหล่านั้นก็มาสู่ลม และสมาธิ ก็จะเป็นระดับเหมือนกับที่แจกแจงมา พอออกจากสมาธิมาแล้ว ก็มาพิจารณาแม้แต่อารมณ์สมาธิอ๋ออารมณ์สงบถึงขั้นได้ยินเสียง แต่ว่าจิตของเราก็ไม่วอกแวก เราดูลมไปเรื่อยๆเรื่อยๆรู้สึกว่ากายก็หายตัวเบา เหลือแต่ลมหายใจเข้าออกอย่างละเอียดอ่อน นิ่มนวล เหมือนไม่มีตัวตน แล้วลึกกว่านั้นก็คือจนถึงขนาดระดับ หายหมดจนไม่รู้เรื่องจนออกสมาธิ เราจะทำให้จิตเข้าถึงโลกุตระ โดยไม่ติดสมาธิ ก็อาศัยว่า อารมณ์ตอนที่จิตเข้าสู่ความสงบในระดับที่เห็นแต่ลมอ่อนๆจนถึงอารมณ์ที่ทำให้จิต ถึงระดับไม่รับรู้อะไรเลย มันเกิดจากเหตุ การเห็นลมอ่อนๆการรู้สึกว่ากายหาย การรู้สึกว่า สภาวะทุกอย่างดับหมด อาการเหล่านี้มันเกิดจากเหตุ เกิดจากการน้อมจิตเข้าไปแล้วจิตเกิดความสงบ เมื่อออกจากสมาธินั้นมาอารมณ์เหล่านั้นก็หายไปแล้ว ตอนนี้มารับรู้เสียงรับรู้กลิ่นเหมือนเดิมละ แสดงว่าอารมณ์สงบนั้นไม่เที่ยง เกิดจากเหตุเกิดจากการฝึกฝน สุขก็ตามที่เกิดจากสมาธิ สงบก็ตามที่เกิดจากสมาธิเป็นอารมณ์ พระพุทธเจ้าเรียกว่าอารมณ์ฌานหรืออารมณ์สมาธิ อารมณ์ที่บุคคลใดไม่ติด ไม่ว่าจะเป็นอดีตอนาคต บุคคลนั้นย่อมหลุดพ้นจากความยึดเหนี่ยวของอารมณ์ได้ แม้แต่สมาธิและฌาน เห็นความไม่เที่ยงของอารมณ์ทั้งหมด แม้มันเคยได้เคยสงบ ก็ไม่ได้โหยหามัน ถ้าจะฝึกอีก ก็เดินเข้าทางเดิม มันก็ได้อีก จึงกำหนดได้ ตามต้องการ เขาเรียกเป็นผู้ชำนาญในสมาธิ มีผู้ได้สมาธิตามปรารถนา อย่างไม่ยาก แต่ไม่ติดในสมาธิ นี่เรียกว่าโลกุตระสมาธิ เป็นผู้ทำสมาธิแต่พ้นจากสมาธิ พ้นโลก แต่ได้สมาธิ ตามปรารถนา เป็นคนไม่ติดไม่ยึดมั่น อารมณ์สมาธิที่สงบละเอียดขนาดนั้น จิตนี้ก็ยังเห็นความไม่เที่ยง แล้วกายนี่ล่ะ เป็นของหยาบ เป็นภาระยุ่งเหยิง ต้องเลี้ยงมัน ต้องดูแลมัน ต้องพาดิ้น พาประคบประหงม แล้วของหยาบอย่างนี้จะให้จิตยึดมั่นได้อย่างไร ไม่มีอะไรเป็นเราเป็นของของเรา การอบรมเช่นนี้ จะเข้าไปสู่โลกุตระสมาธิ เพราะนั้นการฝึกสมาธิทุกครั้ง ต้องเอาจิตพิจารณาให้โลก พิจารณาสิ่งต่างไร้สาระ ไม่เที่ยง ไม่นานก็ดับหมด คนที่จะเกิดข้างหน้า ที่ยังไม่เกิดแต่จะเกิดข้างหน้า ทำไมถึงจะมาเกิดล่ะ บางคนก็มาจากนรกมาเกิดเป็นมนุษย์ บางคนมาเกิดจากสัตว์เดรัจฉานมาเกิดเป็นมนุษย์ บางคนก็เกิดมาจากเทวโลกมาเกิดเป็นมนุษย์ บางคนมาจากพรหมโลกมาเกิดเป็นมนุษย์ แม้จะมาจากนรก มาจากสัตว์ มาจากมนุษย์เป็นมนุษย์ หรือมาจากเทวดาเป็นมนุษย์ มาจากพรหมโลกเป็นมนุษย์ จะอัศจรรย์อะไรเล่า เมื่อเป็นมนุษย์แล้วก็ดับ มาจากพรหมโลกแล้วเป็นมนุษย์ จะอัศจรรย์อะไรเล่า พรหมโลกก็ยังดับได้ ก็สิ้นอายุจากพรหมโลกมาเกิดเป็นมนุษย์ได้ เทวโลกก็สิ้นจากเทวโลกมาเกิดเป็นมนุษย์ได้ อัศจรรย์อะไรเล่ากับภพชาติ ไร้สาระ จิตดุลพินิจพิจารณาอย่างนี้แล้วก็ อยู่นิ่ง สงบ มองกายเป็นของว่าง แม้ยังไม่ดับก็มองเห็นว่าอนาคตมันจะดับ แม้ยังไม่ว่างก็มองเห็นอนาคต การเบื้องหน้าเนี่ยกายนี้จะว่าง จะสิ้นไปดับไป กายทุกกายไม่ว่ากายปู่ย่าตายายลูกหลาน หรือสิ่งที่เราหวงแหนอยู่ในบ้าน หรือแม้แต่ตัวบ้าน หรือแม้แต่พื้นแผ่นดิน จะเปลี่ยนมือไปเรื่อยๆ ไม่ใช่ของใคร เป็นของชั่วคราว อาศัยชั่วคราว ยึดไม่ได้สักอย่าง ทั้งภายนอกทั้งภายในก็คือกาย ทั้งภายนอกก็คือของนอกกาย จิตดุลพินิจอย่างนี้แหละ อบรมอย่างนี้แหละ จิตจะไม่ก่อเกี่ยวมันจะเบา จะสบาย